อะไรเนี่ยด้านหลังเรา
eviva
อ้าวลืมแนะนำตัว สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมแฟรงกี้ฟ้าฉายอนุบาลเสียง และคุณ
นีน่าฟ้าฉายค่ะ
ลำโพงรุ่นนี้เรายังไม่เคยฟังเสียงเลยนี่
เราเคยฟังแล้ว
อ้าวเหรอ
แต่ว่ายังไม่เคยรีวิว
รุ่นอะไรครับ
eviva ค่ะ Electro-Voice EVIVA
งั้นปล่อยหน้าที่ให้คุณลุยเดี่ยวในเรื่องของ eviva จัดการ
ตั้งแต่รู้ว่าเราสามารถออกกล้องคนเดียวได้ก็คือยกหน้าที่ให้เราเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้กับ eviva นะคะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมแฟรงกี้ฟ้าฉายอนุบาลเสียง ตอนนี้ผมอยู่
ก็ต้องบอกนะคะว่า eviva ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ EV เลย เหมือนว่า EV เขาจะพยายามทำให้ราคาเขาประหยัดขึ้นเยอะเลยนะคะ กับตัว eviva ทิศทางของ EV ตอนนี้นะคะ เขาจะออกผลิตภัณฑ์ที่ราคาน่าฟังราคาน่าคบหามากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รุ่น eviva 12P กันก่อนเลยนะคะ เป็นลำโพงที่เล็กที่สุดในตระกูลนี้แหละ อย่างที่บอกค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 16,900 บาท ความดังสูงสุดเขาทำได้อยู่ที่ 125 dB นะคะ ตอบสนองความถี่ที่ 50 Hz ถึง 20 kHz ค่ะ น้ำหนัก 12 กิโลกรัม เดี๋ยวเราเอาข้อแตกต่างก่อนนะคะ ส่วน eviva 15P ราคาอยู่ที่ 19,500 บาทค่ะ ความดังสูงสุดที่เขาทำได้คือ 126 dB ค่ะ ตอบสนองความถี่ที่ 45 Hz ถึง 20 kHz มาดูว่าระหว่าง eviva 12P กับ 15P มีอะไรที่เหมือนกันบ้าง 1 นะคะ วัสดุค่ะ ตัวนี้จะเป็นวัสดุผสมนะคะ หรือที่เราเรียกว่า composite ค่ะ มันคือการรวมตัวของวัสดุ 2 อย่างขึ้นไปนะคะ ตัวนี้ ซึ่งทางวิศวกรก็ไม่ได้บอกด้วยว่าวัสดุอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ เขาบอกมาแค่ composite นี่แหละค่ะ ดอกลำโพงจะเป็นนีโอไดเมียมกับเฟอร์ไรต์ค่ะ แหลมตัวนี้เป็นนีโอไดเมียม ส่วนข้างล่างนี่เฟอร์ไรต์ มุมกระจายเสียงของทั้งคู่อยู่ที่ 90 องศา คูณ 60 องศาค่ะ Power rating นะคะ 1,000 วัตต์ค่ะ 2 ตัวนี้ โหมดที่เขาทำได้ preset mode นะคะ จะเป็น Music กับ Live ค่ะ ทั้ง 2 ตัวนี้ก็จะมีข้างหลังที่เหมือนกันเลยนะคะดู นี่ โหมดเหมือนกัน Music Live ถ้าต่อกับ Sub ก็จะเป็นแยกเดี่ยวได้ No Sub กับ With Sub eviva Mix Out แยกเป็น Mono กับ Stereo ได้ Push and Hold to pair นี่ก็คือตรงปุ่ม Bluetooth นะคะ Master Volume อยู่ตรงนี้ 1 จุด แล้วก็จะเป็น Master Volume ของตัว Input 1 Input 2 เป็นมาตรฐานเลยที่ว่าต้องให้ Combo Jack มา ก็คือใช้ได้กับ XLR แล้วก็หัวโฟน ข้อสังเกตของเจ้า eviva นี้นะคะ นั่นก็คือเขาไม่สามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันได้ค่ะ ถึงจะมีบลูทูธแต่เชื่อมต่อแอปพลิเคชันไม่ได้ เพราะราคาเขาถูกมากแล้วค่ะ ประวัติศาสตร์ของ EV แน่นอนไม่เคยมีลำโพง 16,900 บาทแน่ๆ ที่เป็น power ในตัว รุ่นนี้เขาเรียกว่าเปิดหน้าประวัติศาสตร์เลยค่ะ ถัดมาที่ Subwoofer นะคะ ราคาอยู่ที่ 38,500 บาท เป็น sub 18 นิ้วค่ะ eviva 18 SP ความดังสูงสุดที่เขาทำได้คือ 132 dB ค่ะอ้อความพิเศษอีกอย่างหนึ่ง 18 นิ้วนี้ได้เป็นตู้ไม้นะคะ โอ้ sub EV ตู้ไม้ราคา 38,500 นี่ ถือว่าทำราคาได้ดีมากเลยค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 30.7 กิโลกรัมค่ะ ผู้หญิงยังยกได้อยู่ แต่หน้าก็จะตึงๆนิดนึงเวลายก เพราะว่านี้หน้ายกเองมาแล้ว ดอกลำโพง ferrite ค่ะ มุมกระจายเสียงอย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่า sub เนี่ยจะกระจายเสียงรอบทิศทางเลย power rating อยู่ที่ 1,000 วัตต์ค่ะ การตอบสนองความถี่อยู่ที่ 38 เฮิรตซ์ถึง 200 เฮิรตซ์ค่ะ ตัวนี้เขาตัดเฮิรตซ์ได้ที่ 100 เฮิรตซ์ซึ่งคู่กับ 12 นิ้ว แล้วก็ 150 เฮิรตซ์เพื่อคู่กับ 15 นิ้วค่ะ ของ eviva นะคะ เป็นโหมดได้เหมือนกัน Music กับ Live แล้วก็มีปุ่มสำหรับกลับ phase ได้ด้วยนะคะ มี knob 1 knob ในการปรับ Master Volume Input ที่ให้มามีทั้งหมด 2 Input Input ที่ 1 Input ที่ 2 ส่วน Output ก็ให้มา 2 เหมือนกันค่ะ Output ที่ 1 กับ Output ที่ 2 เดี๋ยวเราลองไปทดลองเสียงพูดกันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง แล้วค่อยเป็นเสียงร้องแบบไม่มีเอฟเฟกต์เพราะอย่างที่บอกว่าเขาไม่มีเอฟเฟกต์ให้ฟังเสียงกันเฉยๆก่อน ตอนนี้อยู่กับ eviva 12P นะคะ เป็นเสียงจากการพูดผ่านไมโครโฟนตัวนี้เดี๋ยวจะทดลองเสียงแบบนี้ให้ฟังนะคะ ไมค์เราตั้งไว้อยู่ที่ 5 เมตร นี่คือเสียงจากระยะ 5 เมตรนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 และนี่คือเสียงจาก eviva 12P ค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าขี้โกง ไมค์ตัวนี้ราคาไม่ถึง 4,000 บาทนะคะ ไมค์สายราคาไม่ถึง 4,000 บาท เราเอาไมค์ทั่วๆไปมา test ให้เลยนะคะ ถ้าเป็นเสียงร้องแบบไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ บาปกรรมมันมีไม่ช้า รับรองว่ามาแบบถึงตัว ของขโมยมันร้อนไม่กลัว ว่ามือจะพองก็แล้วไป อันนี้ eviva 12P ค่ะ ถัดไป เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เป็น eviva 15P อย่าลืมนะคะ ตอนนี้นีน่าตั้งอยู่ประมาณอยู่ที่ตรงกลางของไมค์ยังไม่ได้เปิดสุดนะ นี่คือเสียงที่ยังไม่ได้เปิดสุดนะคะ เพราะว่าระยะขนาดนี้แล้วนีน่าอยู่ใกล้ลำโพงอะถ้าเปิดสุดมันจะหอน ต่อไปจะเป็นเสียงจาก eviva 15P นะคะ ตอนนี้ Master Volume นีน่าเปิดไว้ที่0ส่วนตัวไมค์ตัวเนี้ยบิดไว้ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เอาให้ดูของตัว 12 ก็ได้ จะอยู่แค่ประมาณนี้นะคะ นี่อยู่ตรงกลางของไมค์เพราะว่าถ้าเปิดดังกว่านี้ปุ๊บเนี่ยไมค์หอนแน่นอน เพราะนี่น่าอยู่แค่ตรงนี้นะคะ องศารับไมค์เดี๋ยวจะ feedback เอา อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้คือเสียงจาก eviva 15P นะคะ แล้วถ้าเกิดร้องล่ะ แบบไม่ใส่เอฟเฟกต์นะคะ
บาปกรรมมันมีไม่ช้า รับรองว่ามาแบบถึงตัว ของขโมยมันร้อนไม่กลัว ว่ามือจะพองก็แล้วไป
โดยส่วนตัวถ้าร้องผ่านไมค์นี่น่ากับชอบตัว 15 มากกว่า ชอบ 15 มากกว่า 12 จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว eviva 12P eviva 15P แล้วก็ Sub eviva 18SP ค่ะ ใครชอบรุ่นไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะกำลังจะจบคลิปแล้ว อย่าลืมติดตามฟ้าฉายนะคะ ทางนี้นี่ YouTube Subscribe ไว้ได้เลย มีคลิปดีๆ เยอะแยะมากมายแน่นอน คลิปสั้นที่ TikTok ได้เลย เร่งด่วนโทร 0879882566 ค่ะ อยากสั่งซื้อสินค้าเว็บไซต์ข้างหน้านี้เลยนะคะ หรือ Shopee Lazada ค้นหาฟ้าฉาย ฟ้าฉายอนุบาลเสียงได้เลย วันนี้นีน่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าพี่แฟรงค์เขาทิ้งนีน่าไปอีกแล้ว ไปตามเขาก่อน วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ สั่งซื้อได้ บ๊ายบาย
ที่ฟ้าชายไมโครโฟน อยากจะร้องตะโกนชวนให้ทุกคนรีบมาไวๆ